ติดตามสนับสนุนเพจผู้แปลได้ที่ แปลไปแล้วจะหลับ ฉันพันแผลเสร็จแล้ว ขอบคุณที่ช่วยฉัน ข้างนอกนั่นอันตรายมาก พ่อฉันบอกให้รอในร้าน คุณพักผ่อนก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะปลุกมากินอาหารเอง ขอบคุณ เธอ คงจะมีแค่เธอที่ยอมเปิดประตูให้ฉันเข้ามา ถ้าไม่ได้เธอฉันคงเสียเลือดจนตาย หรือไม่ก็โดนพวกซอมบี้กิน พวกนายจะทำอะไรน่ะ ฮึฮึเด็กน้อย ขอบคุณที่เปิดประตูให้พวกเรา แต่ไม่ นายไม่ได้บอกว่ากำลังจะตายเพราะหิวเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าใช่แล้ว ขอบคุณที่เราเข้ามาแล้วกัน ร้านของเธอจะต้องเป็นของฉัน ปล่อยฉันนะ เพราะฉันกำลังกลับมาแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ เราเห็นเขา และใช้เขาเป็นเหยื่อล่อเพื่อล่อซอมบี้ออกไป ตอนนี้มีแค่เราที่อยู่ที่นี่ เรามาเล่นด้วยกันหน่อยดีไหม อืม ไม่นะ เธอถูกทรมานจนตาย เพราะเธอใจดีเกินไป และฉันก็ได้แต่ซ่อนตัวเงียบๆ ไม่กล้าไปช่วย ตอนนี้ฉันต้องช่วยเธอให้ได้ อย่างแรกต้องให้เธอได้รับรู้กับวันสิ้นโลกก่อน แม้ว่าเธอจะทำกับฉันเหมือนคนชั่วก็ตาม ก๊อกก๊อก เธอมาเคาะทำไม อย่ามารบกวนตอนฉันอาบน้ำ ฮะ ขอโทษ ฉันเห็นว่าเสื้อผ้าคุณสกปรก เลยเอาชุดใหม่มาให้ จิ วางไว้ข้างหน้า แล้วออกไปซะ เข้าใจแล้ว เฮ้อ คนอ่อนแอแบบนี้จะอยู่ในวันสิ้นโลกแบบนี้ได้ยังไง รู้สึกดีจริงๆที่ได้อาบน้ำ ฉันไม่ได้อาบน้ำมานานแค่ไหนแล้วนะ หลังมีซอมบี้น้ำก็กลายเป็นทรัพยากรหายาก อีกไม่กี่วันน้ำประปาก็คงจะถูกตัด โชคดีที่ร้านค้านี้มีทั้งอาหารและน้ำ สามารถอยู่ได้อีกสักพัก ต่อไปเราต้องหาอาวุธ ว้าว ฉันดูเด็กมากเลย ฮ่าฮ่า ผิวที่บอบบางนี่เยี่ยมมาก หลังไม่ปวดขาไม่เจ็บ อายุน้อยนี่ดีจริงๆ แต่ตอนนี้ฉันไม่มีกล้ามเนื้อเลย คงต้องฝึกสักหน่อย โง่จริงๆ ทำไมเธอหยิบชุดสูทมาให้กัน จะให้ใส่ชุดสูทไปสู้กับซอมบี้หรือไง ทุกคนฟัง บาร์ที่นี่มีทั้งน้ำและอาหาร แต่มันไม่พอสำหรับระยะยาว เราต้องมีฐานที่มั่นที่ดีในการเอาชีวิตรอด เราจะออกไปฆ่าซอมบี้ ปล้นของทั้งหมดจากร้านค้านั่นซะ และในนั้นมีสาวน้อยน่ารักอยู่ด้วย ถ้าจำไม่ผิดตอนนี้เธออยู่คนเดียว ไปฆ่าซอมบี้กันเลยพี่น้อง ไปเอาอาหารและสาวน้อยมา ฮ่าฮ่าโอเค ไปกันเลย ยายโง่ มานี่ ฉันมีเรื่องจะถาม เธออยู่คนเดียวเหรอ ครอบครัวเธอล่ะ พ่อฉันไปหาตุนทรัพยากรแต่ยังไม่กลับมาเลย เธอโง่หรือเปล่าให้ฉันเข้ามาตอนที่อยู่คนเดียว เธอไม่กลัวว่าฉันจะทำไม่ดีเลยเหรอ ก็ก็คุณบอกว่าบาดเจ็บ และตัวคุณก็มีแต่เลือด เธอไม่เห็นไอ้ที่ไล่ฉันข้างนอกเหรอ เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ฉฉันรู้ ฉันเห็นจากกล้อง ซี ซี ที วี มีซอมบี้ข้างนอก เฮ้อ คนไร้เดียงสาแบบเธอ สุดท้ายก็เป็นภาระสำหรับฉัน ทำไมฉันไม่ฆ่าเธอตอนนี้เลยนะ แต่การอยู่คนเดียวมันค่อนข้างน่าเบื่อ ไม่มีใครคอยรับใช้ฉัน ตั้งใจฟัง จากนี้เธอต้องทำตามที่ฉันสั่งทุกเรื่อง ถ้าเธอกล้าปฏิเสธ ฉันจะฆ่าเธอทันที อ้า อ้าอ้า อ้า เกิดอะไรขึ้น จู่ๆซอมบี้พวกนั้นก็ดูลอยขึ้นมาล่ะ เรียนนั่นก็ฆ่าพวกนี้ไปเหมือนกันนี่ หยุดไร้สาระแล้วไปฆ่าพวกมันซะ ไม่งั้นเราตายกันหมดที่นี่แน่ นี่มันน่ากลัวเกินไป หนีเถอะ ชุบ ตุบ พี่ยู พี่ทำแบบนี้ได้ยังไง มันน่ะเพิ่มขึ้น ฆ่าไม่หมดแน่ ไปกันเถอะ มันมีมากไป ฮะ หนีเร็ว ตอกแตก ฉันต้มบะหมี่มาให้แล้ว นี่น้ำร้อนที่คุณต้องการ โอเค ออกไปได้แล้ว อย่ามารบกวนถ้าฉันไม่ได้เรียกล่ะ เข้าใจแล้ว ตรง อ่าฮะ สุดยอด คิดถึงรสชาตินี้จริงๆ ในอีกไม่กี่ปี บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะกลายเป็นสินค้าราคาแพงเลยล่ะ หืม ทำไมข้างนอกถึงมีแต่เสียงดัง เพลง ไอ้พวกซอมบี้มันตามมาแล้ว เฮ้ยไอ้หนู มันดึงฉันขึ้นไปเดี๋ยวนี้ ได้ยินไหม ถ้าแกไม่มาฉันจะฆ่าแก จิ ฟึบนนายกำลังจะทำอะไร ฟึบ อ่า ร้อน ร้อน อย่าฆ่าฉัน งั้นฉันจะฆ่านายก่อนแล้วกัน ฟึบ หยุดนะ ให้เขาเข้ามาเถอะ อย่าทำร้ายเขาเลย ลงไป อย่าเข้ามาโดยที่ฉันไม่ได้เรียก แล้วเธอรู้ไหมว่าคนคนนี้เป็นใคร พ่อของฉันสอนว่าอย่าทำร้ายคนอื่น ยายโง่ ถ้าปล่อยเข้ามา ไม่กลัวเขาจะฆ่าเธอหรือไง นนั่น ไม่ ไม่แน่นอน ผมแค่หิวเลยออกมาหาอาหาร แต่ถูกซอมบี้ล้อมเลยปีนขึ้นมา ข้างนอกมีแต่ซอมบี้เต็มไปหมด หนีไปไหนไม่ได้เลย ฉันขออยู่ที่นี่จนกว่าซอมบี้จะไปได้ไหม บ้าเอ้ย ฉันควรไล่เขาออกไปเป็นอาหารซอมบี้พวกนั้น ผู้หญิงคนนี้อยู่ที่นี่ ฉันจัดการเขาไม่ได้ เกะกะจริง ฮิฮิขอบคุณที่ฉันเข้ามา เราจื้อไปที่ไหน ที่นั่นก็คือของเราจื้อ ใครกล้าไม่เชื่อฟังเราจื้อ ตาย เอ๊ะ